ข้อ 16 นะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูป 1 กว้าง 20 เซนติเมตร ยาว 34 เซนติเมตร ถ้าลดความยาวของด้านกว้าง 10% และเพิ่มความยาวของด้านยาว 20% ข้อสรุปใดถูกต้อง ที่ 1 นะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปใหม่ ลดลง 5% ข้อที่ 2 พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปใหม่ลดลง 7% ข้อที่ 3 นะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปใหม่เพิ่มขึ้น 8% ข้อที่ 4 พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปใหม่เพิ่มขึ้น 15% แสดงว่าโจทย์เนี่ยมีการเปรียบเทียบของการหาพื้นที่นะครับ คราวนี้สิ่งแรกก่อนเลยนะครับ เราจะหาพื้นที่ก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือของเดิมนะ ของเดิมก็คือด้านกว้างนะครับ ด้านกว้างให้เป็นกอไก่นะครับ ยาวก็คือ 20 เซนติเมตรนะครับ ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันนะครับ ด้านตรงข้าม ด้านยาวให้เป็นยอยักษ์นะครับ เท่ากับ 34 เซนติเมตรครับ ทุกมุมเป็นมุมฉากนะครับ แสดงว่าอันนี้คือรูปเดิมที่โจทย์ให้มานะครับ คราวนี้รูปใหม่ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือด้านกว้างเนี่ยลดลง 10% นะครับ ลดลง 10% นะครับ ก็จะเหลือนะครับ มองเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ด้านกว้างเนี่ยมันคือ 100% นะครับ ลดลง 10% ก็จะเหลือ 90% ครับ 90% ของความยาวเดิม เราก็ไปดูความยาวเดิมครับ ก็คือเท่าไหร่ครับ 20 ครับ แสดงว่าคูณด้วย 20 ครับ เราจะได้มาเป็น 90 ส่วนด้วย 100 ครับ คูณด้วย 20 ครับ ตัด0ไป 2 ตัวครับ แสดงว่าเหลือ 9 กับ 2 คูณกันได้มาเป็น 18 ครับ แสดงว่าด้านกว้างลดลงเหลือ 18 นั่นเองครับ คราวนี้พูดถึงด้านยาวครับ เพิ่มขึ้น 20% นะครับ เอาส่วนนี้มาคิดครับ ยาวนี้เพิ่มนะครับ เพิ่มขึ้น 20% นะครับ ความยาวนะครับ เท่ากับนะ มองความยาวมันคือ 100% นะครับ อย่าลืม เพิ่มขึ้น 20% แสดงว่าจะได้ความยาวนะครับ 120% คูณด้วยความยาวเดิม 34 เซนติเมตรครับ คูณด้วย 34 เซนติเมตรครับ เราจะได้มาเป็น 120 ส่วนด้วยนะครับ 100 คูณด้วย 34 ครับ ตัดศูนย์นะครับ โอเคไหมครับ ตรงนี้ครูจะได้นะครับ ข้างล่างก็คือ 10 ข้างบนนะครับ ได้มาเป็น 408 ครับ 408 หารด้วย 10 ก็กลายมาเป็น 40.8 นะครับ เซนติเมตรครับ โอเคไหมครับได้มาเป็น 40.8 เซนติเมตร คราวนี้นี่คือรูปใหม่นี่คือรูปใหม่นะครับ ด้านกว้างของเราเนี่ยนะครับรูปใหม่ 18 นะครับด้านกว้างก็จะกลายมาเป็น 18 เซนติเมตรครับด้านยาว นะครับจะเพิ่มขึ้นจะกลายมาเป็น 40.8 เซนติเมตรครับ ครูเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับ รูปเดิมอยู่ข้างบนรูปใหม่อยู่ข้างล่างนะครับ โอเคไหมครับตรงนี้ คราวนี้เราจะหาพื้นที่ครับ พื้นที่นะครับ พื้นที่ของรูปเดิมนะครับ กว้างคือ 20 นะครับคูณด้วยยาวยาวคือ 34 ครับคูณกันนะครับ34คูณ2ได้มาเป็น 68 นะครับใส่0ก็เป็น 680 นั่นเองครับ ตารางเซนติเมตรครับนะครับส่วนรูปใหม่นะครับรูปใหม่ก็เอากว้างกับยาวมาคูณกันนะครับ พื้นที่ใหม่นะครับ ก็ด้านกว้างคือ 18 ครับคูณด้วยด้านยาวก็คือ 40.8 นะครับ นะครับเอามาเป็น 408 นะครับคูณด้วย 18 ครับค่อยคืน0ไป1ตำแหน่งนะครับ8 8 64 นะครับ แล้วก็8คูณ0ได้0ก็ได้มาเป็น 64 เลยนะครับตรงนี้นะ8 4 32 ครับโอเคนะครับ1หลัก10ครับใส่0ก่อนนะครับแล้วก็คูณด้วย408ได้มาเป็น408ครับนำมาบวกกันนะครับ ได้มาเป็น4นะครับหลักหน่วยหลัก10ได้มาเป็นเท่าไหร่ครับ14นะใส่4ทด1ครับ หลักร้อยได้มาเป็น3ครับหลักพันได้มาเป็น7ครับแสดงว่านะครับได้มาเป็น7344ครับคืนเข้าไป1ตำแหน่งนะครับอย่าลืม ลบตัวทดก่อนนะครับตรงนี้เราจะได้มาเป็นหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรครับแสดงว่าที่เดิมกับพื้นที่ใหม่นะครับ แสดงว่ามีการเพิ่มขึ้นถูกไหมแสดงว่าครูขอลบช้อยที่มันมีการลดลงทิ้งครับข้อ1ตัดทิ้งข้อ2ตัดทิ้งครับ โอเคไหม คราวนี้เนี่ยนะครับมันจะมีแต่การเพิ่มขึ้นถูกไหมหลักการหาค่าเปอร์เซ็นต์ หาเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็คือ A ส่วนด้วย B ครับคูณด้วย100ในสูตรของเรานะครับเราจะได้ A คือพื้นที่ที่มันเพิ่มขึ้น หลักการหาพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นก็แสดงว่าเอาพื้นที่ใหม่ลบด้วยพื้นที่เดิมครับก็คือ 734.4 ครับลบด้วย680ครับส่วนด้วยพื้นที่เดิมคือ680ครับแล้วก็คูณ100ครับนี่คือแนวคิดครับ โอเคไหมครับตรงนี้ 734.4 ลบด้วย680นะครับได้มาเป็น 54.4 นะครับส่วนด้วย680ครับแล้วก็คูณด้วย100ครับ นะครับตัดศูนย์นะครับตัดศูนย์ไป1ตัวและ10ตัวนี้ไปคูณกับ 54.4 นะครับ แล้วก็คูณกันเลยนะครับได้มาเป็น544นั่นเองครับแล้วก็หารด้วย68นะครับครูใช้แม่4ก่อนนะครับตรงนี้ใช้แม่4นะ นะครับ4 1 4ครับเหลือเศษ2ครับ4อะไร28ครับ4 7นะครับ4 1 4นะครับตรงนี้นะเหลือเศษ1ครับ4อะไร14ครับ4 3นะ12เหลือเศษ2ครับ4อะไร24ครับ4 6ครับ24แล้วครูก็ใช้แม่17นะครับ17 1 17 17อะไรครับ17 8นะครับตรงนี้ได้มาเป็น8เลยนะครับแสดงว่าเพิ่มขึ้นก็คือ 8% ลองหารดูนะครับน้องๆก็ไปเช็คในช้อยก็คือช้อยที่3ครับเพิ่มขึ้น 8% ครับโอเคนะครับ ข้อ 17 กำหนดนะครับ ABC เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมุมของ ADE 35 องศาครับคือมุมนี้ นะครับและมุมของ FBA นะครับเท่ากับ55 องศาครับคือมุมนี้ ข้อสรุปใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องนะครับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะครับที่มุมนะครับครูก็เขียนไว้ก่อนเลยนะครับ เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรง DE ขนานกับ FB นะครับเดี๋ยวครูจะหานะครับครูหามุมนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ มุมนี้นะเรารู้ว่ามุมภายในของสามเหลี่ยมนะครับมุมแรกคือ35มุมนี้คือ90ครับมุมนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับมันต้องบวกแล้วเท่ากับ180นะครับแสดงว่ามันก็คือ55ครับ โอเคไหมครับตรงนี้ ผลบวกของมุมภายในนะครับ นะครับมุมนี้ เกิดจากเอา180ครับลบด้วย90นะครับ และลบด้วย35ครับก็จะเท่ากับ55นั่นเองครับโอเคนะครับนั่นคือที่มานะครับแสดงว่ามุมนี้กับมุมนี้เป็นไงครับเป็นมุมสมในกันแสดงว่านะครับส่วนของเส้นตรง DE ก็ขนานกับส่วนของเส้นตรง FB ครับ คราวนี้นะครับส่วนที่ขนานกันอีกก็คือส่วนของเส้นตรง DF ครับขนานกับส่วนของเส้นตรงนะครับ EB นะแสดงว่านะครับ ข้อที่1นี้ถูกแล้วนะครับข้อที่1นะ ข้อที่1ถูกครับ เพราะมันขนานกันครับคราวนี้รูปนะครับข้อที่2ครับ DEBF ครับ DEBF ก็คือ DEBF ครับยาวมานี่เลย นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับด้านขนานถูกต้องครับ ตรงข้ามมันขนานกันครับอันนี้ถูกต้อง ข้อที่3ครับ BCDE นะครับ เดี๋ยวครูทำเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ D ครับ ลาตามนี้นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่หรือไม่ครับใช่ครับเพราะว่ามีด้านที่เป็นขนานกันอยู่หนึ่งคู่ถูกไหมครับแสดงว่าข้อที่3ก็ถูกครับ ข้อที่4เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมครับเจ้า EGFH นะครับต้องผิดแน่นอนครับไม่ต้องสนใจเลยนะครับเพราะว่า1ถึง3มันถูกไปแล้วนะครับ ข้อ 18 นะครับจากรูปกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD ค่าของ x บวก y ตรงกับข้อใดนะครับเส้นของ AB นะครับขนานกับส่วนของเส้นตรง CD ครับนี่ครับเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันนะครับทำสัญลักษณ์นิดนึงครับแสดงว่ามุมแย้งเนี่ยนะครับเราก็จะหาได้ครับ คือมุมนี้นะครับ ก็เท่ากับ 4y นั่นเองครับมุมนี้คือ 4y ถูกไหมครับแสดงว่าครูจะหามุมนี้ นะครับมุมนี้ก็ไปรวมกับมุมนี้ก็กลายมาเป็นมุมตรงถูกไหมครับมุมนี้คือ152ครับแสดงว่ามุมที่เหลือก็เป็นเท่าไหร่ครับ28องศาครับถูกไหมนะครับเราจับเลยนะครับแสดงว่า28องศาเท่ากับเท่าไหร่ครับ28องศาเนี่ยนะครับเท่ากับ 4y ครับ ย้าย4มาหารแสดงว่า y ของเราก็คือ7นั่นเองครับได้ y มาแล้วนะครับตัวนี้คือ7นะครับโอเคไหมครับตรงนี้คราวนี้เราได้มาแล้วนะครับก็คือ 4y ก็คือ28องศามุมนี้ก็รู้ถูกไหมครับมันก็คือ38เพราะว่าเป็นมุมตรงข้ามกันนะครับตรงนี้38นี้คือมุม 2x นะผลบวกของมุมภายใน3มุมนะครับจากรูปนี้นะผลบวกของเขาคือ180ถูกไหมครับเราจะหามุม 2x นะครับมุม 2x เนี่ยนะครับก็เท่ากับเอา180ตั้งลบด้วยมุมที่เรารู้นะครับก็คือ38องศาลบด้วย28องศาครับครูเอาตัวลบมารวมกันก่อนนะครับลบ38ไปรวมกับลบ28จะได้มาเป็น ลบนะครับ66องศานะครับตรงนี้ติดลบตัวตั้งคือ180ครับ180องศาลบด้วย66องศาก็จะเหลือ114องศาครับ ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมคือ 2x นะครับย้าย2มาหารนะครับแสดงว่า x ก็คือครึ่งหนึ่งของ114ครับแสดงว่ามันก็คือ57องศาครับแสดงว่า x ได้แล้วคือ57องศาครับไปบวกกับ y ของเราคือ7รวมกันได้มาเป็น64องศานะครับ ไปเช็คในช้อยนะครับก็64ก็คือข้อที่1นั่นเองครับ64นะข้อที่1นะครับน่าจะพอเข้าใจนะครับตรงนี้เรื่องของเส้นขนานนะครับ ข้อที่19ครับข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องข้อที่1รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวมีแกนสมมาตรเพียง2แกนนะครับอันนี้ผิดเลยนะครับแกนสมมาตรของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยจะมีแค่1แกนนะครับรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยนะครับครูอาจจะวาดไม่สวยนะครับ ด้านประชิดด้านสั้นจะมีขนาดเท่ากันครับด้านประชิดด้านยาวก็เท่ากันนะครับ นะครับก็คือแกนสมมาตรเนี่ยก็จะมีแกนตรงนี้ครับเนี่ยนี่คือแกนสมมาตรแกนเดียวเท่านั้นเองครับที่พับระหว่างซ้ายไปขวาจะทับกันแล้วแนบสนิทครับมีแค่แกนเดียวครับคือแกนเนี้ยนะครับแกนสีแดงตรงนี้เลยนะครับตรงเนี้ยนี่คือแกนเดียวนะครับ ข้อที่2ครับผลบวกแกนสมมาตรของสี่เหลี่ยมจัตุรัสและวงรีเท่ากับ4แกนนะครับแกนสมมาตรของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะครับมีอยู่4แกน ถูกไหมครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำได้ไหมนะครับมีอยู่4แกนนะครับก็คือแกนที่1อย่างนี้ นะครับแกนที่2ครับ แกนที่3ครับ แกนที่4ครับ โอเคไหมครับ4แกนส่วนนะครับวงรี เนี่ยนะครับ มี2แกนครับ ก็คือแกนนี้ กับอีกแกนหนึ่งคือแกนนี้ครับ2แกนนะครับแสดงว่า4แกนนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็วงรีก็คือ2แกนครับ รวมกันเท่ากับ6แกนนะครับตรงนี้นะอันนี้ผิดนะครับต้องเป็น6แกน ถัดไปครับผม รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานไม่มีแกนสมมาตรอันนี้ถูกต้องครับไม่มีแกนสมมาตร และวงกลมมีแกนสมมาตรนะไม่ถ้วนอันนี้ถูกครับแสดงว่าข้อที่3นี้ถูกต้องแน่นอนครับไม่ต้องสนใจข้อที่4แต่ถ้าเราอยากสนใจนะครับก็ได้ครับผลบวกของแกนสมมาตรรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีแกนสมมาตรของเขาก็คือแค่2แกนนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะเอาวาดให้นะครับตรงนี้นะแกนสมมาตรก็คือนี่ครับแกนแรกพับจากข้างบนลงมาข้างล่างก็ได้หรือจากล่างขึ้นข้างบนก็ได้ครับอีกแกนหนึ่งก็คือนี่ครับพับจากซ้ายไปขวาครับมี2แกนนะครับและรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าครับสามเหลี่ยมด้านเท่าก็แสดงว่าทุกด้านเท่ากันเนาะนะครับมีแกนสมมาตรก็3แกนนะครับแกนที่1อย่างนี้ครับ แกนที่2ครับ แล้วก็แกนที่3ครับ นะครับทั้งหมด3แกนครับแสดงว่าเดี๋ยวครูรวมกันนะครับตรงนี้เป็น2แกน แล้วก็ตรงนี้เป็น3แกนครับรวมกันแล้วนะครับก็คือ5แกนครับเท่ากับแกนสมมาตรของรูปหกเหลี่ยมด้านเท่าครับ นี่ครับหกเหลี่ยมด้านเท่า หกเหลี่ยมด้านเท่านะครับเดี๋ยวครูจะพับให้ดูนะครับ นะครับ มีแกนนี้แกนที่1ครับ1นะ แกนที่2นะ แกนที่3นะครับ3แกนแล้วก็แกนที่4ครับ4นะแกนที่5ครับ แกนที่6ครับ ได้6แกนครับแต่นะครับเมื่อกี้เราได้มา5ครับแสดงว่าข้อที่4ก็ผิดนะครับโอเคไหมครับ ข้อที่20นะครับน้องๆจากรูปกำหนดให้นะครับส่วนของเส้นตรง AE และส่วนของเส้นตรง CD เป็นความสูงของรูปสามเหลี่ยม ABC ถ้า AB นะครับ ยาวนะครับเท่ากับ7เซนติเมตรครับ AB ครับยาว7เซนติเมตรครับตามรูปเลย และเขาบอกว่า BC ครับ BC เนี่ยยาวเท่ากับ8เซนติเมตรครับตามรูปเลยนะครับและ CD เนี่ยนะครับยาวนะครับตรงนี้นะครับ6เซนติเมตรแล้ว AE ครับก็คือส่วนนี้ครับ AE นะครับคือยาวเท่าไหร่นั่นเองครับหรือยาวกี่เซนติเมตรนะครับ หลักการข้อนี้นะเราจะใช้วิธีนะครับของสามเหลี่ยมคล้ายนะครับเดี๋ยวครูดูนะครับครูจะเทียบจากสามเหลี่ยมรูปแรกก็คือสามเหลี่ยมนะครับ A B E นะครับสามเหลี่ยมคล้ายนะครับเทียบจากสามเหลี่ยม ABE นะครับกับสามเหลี่ยมนะครับ BCD นะครับ ว่ามันคล้ายกันไหมนี่คือสัญลักษณ์คล้ายกันนะครับหลักการเนี่ยนะครับดูนะ มุมนี้คือมุมฉากเหมือนกันครับ และมุมนี้นะกับมุมนี้ก็เท่ากันครับเพราะว่าเป็นมุมตรงข้ามและมุมสุดท้ายครับมุมที่เหลือคือมุมนี้ครูให้เป็นมุม2ขีดนะครับมุมนี้ก็เป็นมุม2ขีดเพราะว่ามุมภายในเนี่ยนะครับ2มุมใดๆที่มันเท่ากันแล้วเนี่ยนะครับก็คือมีมุมฉากกับมุม1ขีดมีมุมฉากกับมุม1ขีดมุมที่เหลือก็ต้องเท่ากันครับโอเคไหมครับ คราวนี้หลักการเทียบนะครับอันนี้คือคล้ายสัญลักษณ์คล้ายจะเป็นเหมือนกับตัวงอๆอย่างนี้นะครับโอเคนะหลักการเทียบกันนะ ครูเอาสามเหลี่ยมนะครับ A B E ขึ้นก่อนนะครับส่วนด้วยรูปสามเหลี่ยมนะครับ B C D ครับเอาไหนขึ้นก่อนก็ได้นะครับแสดงว่าครูพิจารณาด้านของรูปสามเหลี่ยมนะครับ A B E ก่อนนะครับก็คือด้านของมุม2ขีดกับมุม1ขีดครับก็คือ7คราวนี้ครูก็ไปเทียบด้านของมุม2ขีดกับมุม1ขีดของอีกรูปหนึ่งก็คือรูปสามเหลี่ยม B C D นะครับก็คือ8ถูกไหมนะครับและ นะครับครูก็ไปเทียบกับด้านที่ครูสนใจก็คือด้านของ AE ครับAE นะครับก็คือ question mark ของครูตรงนี้แหละไปเทียบกับรูปสามเหลี่ยมในรูปหนึ่งครับก็คือต้องเป็นด้านที่เกิดจากมุมฉากกับมุม2ขีดถูกไหม เราก็ไปดูครับมุมฉากกับมุม2ขีดอีกรูปหนึ่งก็คือ6นั่นเองครับเทียบกันครับพอเราเทียบกันเสร็จเราก็สามารถเขียนตรงนี้แหละครับ มาเป็นสมการได้แล้วนะครับเห็นไหม เพื่อจะหา AE นั่นเองครับเราก็แก้สมการโดยการย้าย6ตัวเนี้ยที่มันหารอยู่กับ AE ย้ายฝั่งไปคูณครับเราจะได้ AE เลยนะครับ นี่คือคอนเซปต์เดี๋ยวน้องๆได้ไปเรียนนะครับของม.ต้นนะครับโอเคไหมย้าย6ตัวเนี้ยไปคูณครับ เราจะได้มาเป็นเศษ7ส่วน8แล้วก็ไปคูณด้วย6ครับ แล้วเราก็ตัดนะครับตรงนี้นะใช้แม่2ตัดตรงนี้เหลือ4ตรงนี้ได้มาเป็น3ครับเราก็คูณกันครับได้มาเป็นเท่าไหร่ครับ7 3 21ครับ21ส่วน4ครับแสดงว่าเราก็หารต่อครับเราจะได้มาเป็น 5.25 นั่นเอง หรือบางคนเนี่ยใช้วิธีตั้งหารก็ได้นะครับก็คือ21หารด้วย4นะครับ4อะไร20ครับ4 5 20ใช่ไหมครับลบกันเหลือ1ครับใส่จุดเพิ่ม0ครับ4อะไร10ครับ4 2 8ถูกไหมครับลบกันเหลือ2ครับใส่0ครับ4 5นะครับ20ลบกันเป็น0ครับแสดงว่าคำตอบคือ 5.25 ก็เท่ากับเราอยู่แล้วนะครับที่เราคิดนะครับโอเคนะตอบช้อยที่2นะครับข้อนี้คิดแบบไหนก็ได้นะครับน้องๆขอให้ ถูกแล้วกันนะครับเอาที่น้องๆถนัดเลยนะ